สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับมื้อนี้กับพาทุกคนมาหยอดวัคซีนนิวคาสเซิลหรือวัคซีนรวมของไก่อนุบาลนะครับผม อุปกรณ์นะครับเฮาสิมีหยังแน่นะครับผม แรกๆเลยนะครับก็สิมี ตัววัคซีนนะครับนี่นะครับตัววัคซีนเขาสิอัดแบบสุญญากาศมากนะครับพี่น้องจะต้องตัวนี้นะครับจะต้องอยู่ในอากาศที่เย็นอยู่ตลอดเวลานะครับผมก็เลยต้องแช่น้ำแข็งไว้นะครับเวลาที่เราช่วงที่เราใส่อยู่เนี่ยครับจะต้องแช่น้ำแข็งอุณหภูมิต้องอันนี้คือ แต่ตัววัคซีนเนี่ยครับเป็นตัวละลายนะครับ ละลายเราเสียตัวนี้มาละลายตัวนี้นะครับผมอุปกรณ์ก็จะมีนะครับผม สลิงนะครับผม สลิง นี่คือแกะไว้เนาะพี่น้อง สลิงนะครับผม สลิงครับ อันนี้คือสลิงนะครับผม แล้วก็ อันนี้เป็นเข็มนะครับเข็มพอดีเจาะดูด ยาละลายนะครับผม พาทุกคนมาหยอดวัคซีนไก่นะครับผม ถ้าเฮาได้หยอดวัคซีนไก่แล้วไก่ก็สิสุขภาพดีนะครับปลอดจากโรคนะพี่น้อง การหยอดวัคซีนนี่เฮาหยอด ตั้งแต่ไก่สามมื้อนะครับหยอดตั้งแต่ไก่สามมื้อเลยก็ได้นะครับเพื่อที่ให้ไก่สุขภาพดีนะครับถ้าไก่เฮาได้หยอดวัคซีนไก่ก็สิแบบว่ากิน กินอาหารดีแล้วพี่น้องพี่น้องลองไปทดลองเบิ่งผมทดลองเบิ่งแล้วไก่ที่เฮาได้หยอดวัคซีนไก่ที่สุขภาพดีกินอาหารเก่งนะครับแล้วก็โตเลยโตเร็วนะครับเพราะว่าบ่มี โรคมารบกวนนะครับผม อันนี้เป็น ก็สิเป็นเข็มฉีดยาได้พี่น้อง เข็มฉีดยาบ้านเฮานี่แหละครับ ก็มาสูบนะครับ ครับวิธีการนะครับ วิธีการอ่าเรื่องเหลือหนึ่งคือปีกมังคูนะครับอันนี้ใส่สำหรับหยอด นี่นะครับ ใส่สำหรับหยอดอ่า วัคซีนไก่นะครับเดี๋ยวขอทวนอีกนะครับวัคซีนนี่นะครับเป็นอันนี้นะครับ อันนี้คือวัคซีนนิวคาสเซิลนะครับหรือวัคซีนร่วมนะครับพี่น้องสิมีสองขวดแบบนี้ราคาอยู่ประมาณหกสิบบาทนะครับหรือถ้าผู้ใดอยู่ ถ้าผู้ใดบ่อยากเสียเงินก็ครับไปซื้อขอน้ำปลัดอำเภอนะครับเอ้ยบ่แม่นปลัดอำเภอนะครับโทษที่ ปศุสัตว์อำเภอนะครับ เพิ่นแจกฟรีนะครับ เอาถือกระติกไปแล้วก็ไปขอเพิ่นอยู่กับอยู่นำปศุสัตว์อำเภอนะครับนี่เป็นวัคซีนนิวคาสเซิลหรือวัคซีนรวมนะครับผมทวนอุปกรณ์หนึ่งรอบ สลิงพร้อมเข็มนะครับผมแล้วก็ ปีกแมงภูครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยครับว่าเราสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ อันดับแรกนะครับผม เรา สิแกะหัวตรงนี้ออกนะครับ มันเป็นหัวสแตนเลสที่ นี่นะครับ อ่าสำหรับสลิงนะครับสลิงกับเข็มฉีดยาแล้วก็ปีกแมงภูนะครับ ถ้าเราใส่แล้วเราก็เอาไปต้มน้ำนะครับฆ่าเชื้อวิธีการนะครับ เราสิเอา ตัวละลายนะครับเราสิใส่เข็มฉีดยาเสียบเข้าไปนะครับ เข็มฉีดยาเสียบเข้าไป วัคซีนปลอดหนึ่งสิใส่ได้ประมาณ ไก่หยอดวัคซีนไก่ได้ประมาณ หนึ่งร้อยตัวนะครับพี่น้อง แต่ว่าวัคซีนใช้ได้ครั้งเดียวนะครับผม เน้นย้ำว่าวัคซีนใช้ได้ครั้งเดียว นี่นะครับ เอาตัวละลายมาปึ๊บ นะครับพอเราละลาย เดี๋ยวครับผมหยอด เอาอีกเครื่องน้อยครับพี่น้องพอมันใส่ได้ครั้งเดียวนะครับ วัคซีนตัวนี้นะครับใส่เรากระถิ่มเลยนะครับพี่น้องว่าสามารถเอา มาใส่ได้อีกนะครับ โอ้ ครับผม นะครับพี่น้องจากที่มันเป็นสุญญากาศนะครับมันก็สิละลายแล้วนะครับผม นี่คือตัววัคซีนพร้อมที่ จะ หยอดแล้วนะครับ วิธีการหยอดนะครับอันนี้ปีกแมงภูนะครับเราก็สิมาเสียบลง ตรงวัคซีนเฮานะครับ พยายามอย่าให้วัคซีน ถ้าวัคซีนอุณหภูมิเฮาก็เอาไปใส่ อันนี้ไว้นะครับ เพื่อรักษาอุณหภูมิจังซี่นะครับ ถ้าเราบ่ทันได้ใส่นะครับ บ่ทันได้ใส่เฮาก็อยู่หรืออยู่ในช่วงพักเฮาก็ต้องแช่น้ำแข็งไว้นะครับ เฮาก็มากันเลยครับ เฮาก็สิจับไก่หนึ่งตัวแรกนะครับ การหยอดวัคซีนนะครับ การหยอดวัคซีนลูกไก่นะครับเฮาหยอดได้ตั้งแต่ไก่อายุสามเดือนขึ้นไปเอ้ยสามมื้อขึ้นไปนะครับไก่แรกเกิดเฮาสิหยอดใส่ จมูกหรือดังหรือตาก็ได้นะครับเลือกเอานะครับแต่ผมสิหยอดใส่ตาเพื่อความสะดวกในการหยอดนะครับพี่น้อง ปึ๊บนะครับ อ่า เฮาก็สิจับจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ จับไก่นะครับ จับไก่แหงนนะครับผม เดี๋ยวเด้อพี่น้องวัคซีนบ่ออก อ๋อนะครับ ที่แป๊บหนึ่งนะครับผม เราหกนิดนึง โทษที่นะครับพี่น้องผมลืมผิดแล้วผม อธิบายผิดนะครับพอเฮาดูดมาละลายตรงนี้แล้วนะครับเฮาก็ดูดจาก หลอดตรงนี้นะครับ ดูดจากหลอดที่เฮาละลายนะครับไปใส่หลอดที่เป็น นี่นะครับเฮาก็สิดูดจาก โอ้เข็มซื้อมาอันหน่อยนะครับผม เข็มซื้อมาสั่น แล้วก็สิดูดจากหลอดนี้กลับไปให้หมดนะครับ นะครับพี่น้อง นี่ครับเราสิดูดจากหลอดนี่กลับไปนะครับผมเสื้อ นี่นะครับเราก็ดูดมาแล้ว หมดเลยนะครับ ดูดมาหมดเลยเราก็มาใส่หลอดอ่า ตรงละลายคือเก่านะครับผม นี่ครับเราก็ได้แล้วนะครับพอผสมแล้วนะครับอันดับแรกเราดูดจากหลอดนี้ไปละลายหลอดนี้นะครับผมเราก็ดูดจากหลอดนี้กลับมาใส่หลอดนี้คือเก่านะครับผมเราก็ได้แล้วอันดับแรกแช่เย็นนะครับก่อนรักษาอุณหภูมินะครับผม เสร็จแล้วเราก็เสียบปีกมังพูลงไปได้นี่นะครับผมอันนี้คือปีกมังพูนะครับผม ปึ๊บลงไปได้นี่นะครับผม วัคซีนกับสีหยดออกมานะครับผม เนี่ยครับพอเราบีบแล้ววัคซีนสีย่อยออกมาเป็นหยดครับ ล่ำผิดนะครับพี่น้อง นี่ครับ ที่การหยอดน้องปอขยับมาใกล้ๆหน่อยขยับมาใกล้ๆหน่อยก็ได้ อ่า วัคซีนนะครับวัคซีนน้ำเขาบีบมันสิมีหยดน้ำออกมานะครับพี่น้องเห็นไหมครับเนี่ย นะครับ เฮาสิหยดใส่ตา หยดใส่ดังหรือตาก็ได้แต่ผมสิหยดใส่ตานะครับ ครับ ไก่กับพริบ ผมหยดสองหยอดนะครับ ผมสิหยดสองหยอดเลยนะครับพี่น้องเพราะว่า อ่า ป้องกัน ว่าวัคซีนเฮาใส่ได้เทื่อเดียวนะครับไก่เฮามื้อนี้จะหยดประมาณสามสิบตัวนะครับ นะครับไก่จะกระจะพริบกลืนน้ำลายกึบๆเสร็จแล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับผม ปกติเราจะหยอดตั้งแต่สามวันนะครับแต่ว่าช่วงนี้ผมยากนะครับก็สิได้ เอ่อเพิ่งมาได้หยอดนะครับผม อันนี้เป็นหยอดวัคซีนร่วมหรือวัคซีนนิวคาสเซิลนะครับผมพี่น้อง วัคซีนนี่ถ้าเฮาบ่ไปขออยู่กอ่าปศุสัตว์อำเภอนะครับเฮาก็ สามารถซื้อได้ตามร้านขาย อุปกรณ์ ขายยารักษาสัตว์ทั่วไปนะครับผม ครับเสร็จแล้วนะครับ ไก่กับสีเนี้ยโสมงามนะครับลูกไก่ ลูกไก่งอนนะครับพี่น้อง <laughs> พม่าผสมงอนนะครับไม่ต้องสีแต่โครงสร้างดีนะครับแล้วก็คนเต็มเร็วนะครับ การหยอดวัคซีนเขาต้องหยอดตอนกลางคืนนะครับ อย่าหยอดตอนกลางวันพี่น้องไก่เครียดตายหมดเด้อครับผม เขาต้องหยอดก่อนกลางคืนนะครับผม ไก่เนื้อโตงามครับนุ่มอร่อยนะครับผม อ้วนๆนะครับ เน้นนะครับการหยอดวัคซีนต้องหยอดกลางคืนนะพี่น้องอย่าหยอดกลางเว้นนะครับเพราะว่าไก่เครียดนะครับผมไก่เดี๋ยวไก่มันสิเครียด สำหรับอ่าถ้าเฮาสิเลี้ยงไก่ขุนนะครับเลี้ยงไก่ขุนขายการหยอดวัคซีนก็หยอดแค่ หนึ่งครั้งก็พอนะครับหยอดเที่ยนี้ถ้า ถ้าเฮาสิเลี้ยงไก่ขุนขายนะครับ วัคซีนตัวนี้สิครอบคลุมอยู่ประมาณสามเดือนนะครับถ้าเฮาสิเลี้ยงไก่ขุนขายเฮาหยอดวัคซีนเพียง เทื่อเดียวก็พอนะครับแต่ว่าถ้าเฮาสิ อ่า ถ้าเฮาสิเฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับหลังสี่เดือนไปแล้วต้องมาหยอดอีกทีนึงนะครับผม มาสั่นไก่ก็สิ อ่าสุขภาพบ่แข็งแรงนะครับผม ไก่งามบ่ครับพี่น้องอันนี้ไก่อาทิตย์กว่าๆนะครับผม เนี่ยตัวงามนะพี่น้อง อันนี้พองอนนะครับเบิ่งสีก็ออกนะครับ เบิ่งสีก็ฮู้ คลิปนี้อาจจะฉุกละหุกนะเด้อพี่น้องเพราะว่า ผมก็บ่ อาจสิมองบ่เห็นนั่นนะครับผมแต่ว่าก็พยายามนะครับ วัคซีนนี่วัคซีนนี่ย้ำมาครับคือวัคซีนนิวคาสเซิลหรือวัคซีนรวมนะครับผม อ่า ถ้าเฮาบ่ซื้ออยู่ร้านขายอาหารสัตว์หรือร้านขายยาสัตว์เฮาก็ไปขอกับปศุสัตว์อำเภอนะครับเพิ่นแจกฟรีนะครับถือกระติกไปนำเด้อครับพี่น้องผู้ใดอยู่ว่าผู้ใดสิไปขอวัคซีนเพิ่นถือกระติกน้ำน้อยไปนำพร้อมน้ำแข็งนะครับผม เพราะว่าวัคซีนโตที่ เป็นวัคซีนนะครับมันจะต้องอยู่ในที่อุณหภูมิเย็นนะครับผม อย่างเช่นถ้าผมเซาใส่นี่ผมก็ต้องแช่น้ำแข็งไว้นะครับเน้นย้ำว่าวัคซีนหยอดได้ครั้งเดียวนะครับผม หยอดแล้วถิ่มเลยนะครับพี่น้องแต่อุปกรณ์สามารถใส่ใส่ได้อีกนะครับผม วัคซีนหนึ่งหลอดสามารถหยอดลูกไก่ได้ประมาณร้อยโตนะครับ ปล่อยมันไปก่อนข้าวหอม ครับพี่น้องไก่หยอดมื้อนี้ก็สิหยอดประมาณสี่สิบตัวนะครับผมบ่ทันได้หยอดหลายมันดึกแล้วนะครับ ก็ เหลือห้าตัวสุดท้ายแล้วนะครับเอามา เดี๋ยวพาพี่น้องพามาชมลูกไก่นะครับงามๆนะครับ นี่ครับเบื้องตัวลูกไก่เฮานะครับอันนี้เป็นไก่ พม่าพ่องอนนะครับผมก็สิมีลักษณะตัวเป่งๆจังซี่นะครับผมตัวใหญ่ๆนะครับโครงสร้างดีๆนะครับถ้าเป็นพ่องอนนะครับ อันนี้เป็นลูกพ่องอนแต่ว่าแม่พม่านะครับก็ตัวจังซี่แล้วครับอาทิตย์กว่าๆเกือบสองอาทิตย์นะครับผม ลูกไก่นี่ตัวงามนะครับพี่น้อง ถ้าเฮาได้หยอดวัคซีนไก่ก็สิสุขภาพดีนะครับ เราก็สิกินเก่ง โตเร็วนะครับผม แต่ว่าถ้าไก่บ่ได้หยอดวัคซีนนี่ไก่สิเป็นเสื่องซึมนะครับ โรคหลายนะครับก็ไก่ก็กินบ่เก่งก็เจริญเติบโตช้า พี่น้องตัวสุดท้ายแล้วครับผม ตัวเป้งๆนะครับงามบ่ครับพี่น้อง อันนี้ลูกไก่ประมาณอาทิตย์กว่านะครับผม วันนี้หยอดประมาณสี่สิบตัวครับหยอดเลนไปมือละสี่สิบ สี่สิบนะครับผม ครับก็เสร็จแล้วนะครับวัคซีนก็เหลือตั้งหลายนี่นะครับแต่ว่าหยอดบ่ได้อีกนะพี่น้องใส่แล้วก็คือถิ่มเลยนะครับผม ใส่แล้วก็ที่ถิ่มเลยนะครับ ปึ๊บสองอันนี้ทิ้งเลยนะครับผม ทิ้งเลยอันนี้ยังสามารถใส่ต่อได้นะครับปีกแมงภู อันนี้ อ่าเข็มฉีดยากับสลิงนะครับ สามารถใส่ต่อได้นะครับเท่ากับซุปเข้าได้นี่นะครับ พี่น้องซุปเข้า เราก็เอาใส่ถุง พลาสติก นะครับ ถุงพลาสติกมัดยางนะครับแล้วก็เอาไปต้มฆ่าเชื้อนะครับ ต้มเสร็จแล้วฆ่าเชื้อเสร็จแล้วไปตากแดดนะครับ เราเก็บมาไว้ในที่สะอาดแล้วก็นำมาใส่ต่อได้นะครับ สำหรับอุปกรณ์สามชิ้นนี้ แต่วัคซีนตรงนี้นะครับ บ่สามารถนำมาใส่ต่อได้อีกนะครับ พี่น้องถิ่มเลยนะครับผม ดังนั้นถ้าเฮาสิ อ่า หยอดวัคซีนกับพยายาม หยอดหลายๆตัวนะครับ มันจังบ่ได้ถิ่มนะครับ ผมบ่ได้เสียดายของนะครับ เน้นย้ำอีกที่หนึ่งครับผมการหยอดวัคซีนไก่นะครับจะต้อง หยอดตอนกลางคืนนะครับ เพื่อที่จะบ่ให้ไก่เครียดนะครับ ผมแล้วก็ วัคซีนไก่หยอดได้ตั้งแต่ไก่อนุบาลตั้งแต่เกิดมาสามมื้อหยอดได้เลยนะครับ ผมให้ไก่แข็งแรงแต่แรกเกิดเลยแต่นี่ผมบ่ค่อยมีเวลานะครับ ผมก็เลยบ่ได้ หยอดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากทุกคนนะครับ ที่เขามารับชมรับฟังผิดพลาดประการใดอาจจะชุลหุกแน่ก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ผมมื้อนี้มาสาธิตการหยอดวัคซีนนิวคาสเซิลหรือวัคซีนรวมของไก่อนุบาลนะครับ ผม ย้ำอีกที่หนึ่งนะครับ ถ้าผู้ใดเลี้ยงไก่ขุนหยอดวัคซีนตัวนี้เพียงครั้งเดียวก็พอนะครับ แต่ว่าถ้าเฮาสินำไก่ไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หลังสามเดือน พี่น้องก็ต้องเอามาหยอดอีกที่หนึ่งพร้อมกับการแทง วัคซีนฝีอีดาดนะครับผม ถ้าจะเลี้ยงไก่ขุนหยอดวัคซีนตัวนี้แค่ครั้งเดียวพอนะครับผม แต่ว่าถ้าจะนำไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต้องเอามาหยอดอีกที่หนึ่งหลังสามเดือน แล้วก็พร้อมกับการแทงวัคซีนฝีอีดาดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิไปกันแล้วครับ สวัสดีครับ
อะไรนะ